อร่อยจริงๆ สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่มีแดดค่ะ ถึงแม้ว่าแดดจะไม่อุ่นสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีที่วรุตาได้เห็นแดดค่ะ เมื่อมีแดดก็หมายถึงว่าผักต่างๆได้แตกดอกแตกใบมาให้เราหาอยู่หากินกันแล้วค่ะ แล้ววันนี้วรุตาจะพาไปเก็บผักตัวหนึ่งค่ะ ผักตัวนี้นะคะ แทบจะเรียกว่าเป็นขยะสังคมกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะกระจายและก็ขึ้นได้ในทุกที่ ถึงแม้ว่ามุมนั้นจะเป็นมุมตึกที่มีดินแค่นิดหน่อย เขาก็ยังโตมาให้เราได้เห็นดอกของเขา ได้เห็นใบของเขา แล้วเขาก็ช่วยเติมแต่งสร้างสีสันให้กับผืนหญ้าของเราเหลืองไปดั่งกะทองกันเลยทีเดียวค่ะ ทุกที่ที่เราเดินไป ทุกที่ที่เราผ่านไปแน่นอนค่ะ ว่าทุกคนจะได้เห็นผักตัวนี้ และก็วรุตากำลังจะบอกทุกๆคนด้วยนะคะว่าผักตัวนี้เป็นตัวปรับธาตุของเราค่ะ หมายความว่าปรับความสมดุลในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ไม่ให้หวานเกินไป ไม่ให้เปรี้ยวเกินไป ไม่ให้เค็มเกินไป และก็ไม่ให้มันจนเกินไปค่ะ ที่จะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคทั้งหลายแหล่นี้ละค่ะ ตัวนี้เป็นตัวปรับสมดุลค่ะ ในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิเป็นฤดูกาลแห่งการที่สารอาหารต่างๆที่เขาสะสมไว้ ทั้งช่วงฤดูหนาวได้นำขึ้นมาให้อยู่ที่ดอกใบ ฉะนั้นเป็นโอกาสที่แสนอันวิเศษจริงๆค่ะ ที่เพื่อนๆทุกคนจะต้องรู้จักและก็ที่สำคัญไปกว่านั้น จะต้องนำมารับประทานด้วยนะคะ ของฟรีที่มีอยู่ในป่าแถมเป็นยาวิเศษเราช้ากันทำไมพูดมากแล้วเนาะวันนี้ไปเลยค่ะแม่ก็อดพูดไม่ได้เพราะว่าสรรพคุณของเขาล้นหลามจริงๆค่ะ ใครที่จะเป็นโรคความดันเบาหวานไขมันหรือว่าโอ้ยสารพัดใช้ผักตัวนี้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปดูกัน
ผักตัวนั้นนั่นก็คืออยู่ตรงหน้าของเรานี่เองค่ะ แค่เห็นดอกวรุตาก็คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้วนะคะ ตัวนี้นั่นก็คือฟันสิงโตนั่นเองค่ะ หรือ Loewenzahn ภาษาเยอรมัน หรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกกันว่า Dandelion นะคะ นี่ละค่ะ นี่เขาเริ่มมีดอกแล้วนะคะ เห็นดอกเขาไหมคะ เหลืองอย่างกับทองทีเดียวเลยค่ะ สุดยอดมาก แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไม่ได้ชอบเฉพาะคน สัตว์ก็ชอบด้วยค่ะ ตอนนี้เขาคงจะเหนื่อยพัก เพราะว่าในส่วนของดอกฟันสิงโตนี้นะคะ เขาจะมีน้ำหวานด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบของฟันสิงโตกันเลยนะคะ ลักษณะใบของฟันสิงโตก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นหยักๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนี่คือด้านหลังของใบค่ะ ผิวของเขาจะเป็นผิวเรียบๆนะคะ และนุ่มมากเลยค่ะ นี่คือใบของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูดอกกันนิดนึงค่ะดอก เห็นก้านดอกเขาไหมคะ ก้านดอก เห็นไหมคะ ก้านดอกก็จะกลวงเวลาดึงออกมาแล้วจะมียางนิดๆนะคะ นี่แหละค่ะ ดอกของฟันสิงโตละค่ะ เดี๋ยวเราเก็บไปชิมด้วยกันนะคะ นี่คือดอกของเขาที่กำลังจะรอบานค่ะ อันนี้คือบานไปแล้วนะคะ บานไปแล้วกำลังที่จะแก่ตัวเป็นละอองที่จะปลิวไปเติบโตในที่อื่นต่อไปนะคะ ฟันสิงโตเขาจะมีลักษณะอยู่สองสีด้วยกันนะคะ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ก้านของเขาจะเป็นสีเขียว อีกพันหนึ่งก้านก็จะเป็นสีแดงค่ะ เห็นมุมนี้ไหมคะ เมื่อกี้แตกต่างกับก้านเมื่อกี้ ก้านเมื่อกี้จะเป็นสีเขียว อันนี้จะเป็นก้านสีแดงค่ะ ฟันสิงโตจะมีอยู่สองสีด้วยกันนะคะ เมื่อก่อนวรุตาก็ไม่ได้เคยมีความรู้แบบนี้ เผอิญว่าไปดูช่องของป้าเอ็น Channel นะคะ เธอไปที่ตลาดเอเชีย ตลาดจีนนะคะ แล้วก็ไปเห็นว่าเขาเอาผักฟันสิงโตนี่แหละไปขาย แล้วก็เห็นว่าที่เป็นสีแดงอันนี้จะราคาแพงมากเลยค่ะ มัดหนึ่งประมาณ 4-5 ดอลลาร์กันเลยทีเดียวค่ะ จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบเขาค่ะ ใบสำหรับฟันสิงโตสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ ว่าก้านของเขาก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันค่ะ ซึ่งแตกต่างจากสีเขียวนะคะ แล้วก็ลักษณะใบของเขาก็จะเล็ก เล็กกว่าสีเขียวด้วย วรุตาต้องหานิดนึงค่ะ เพราะว่ามุมนี้เกิดหลายชนิดด้วยกันค่ะ อยู่ใกล้ๆกัน เห็นไหมคะ นี่ละค่ะ นี่คือฟันสิงโต เพื่อนๆเห็นกระเปาะเขาไหมคะ เขาเริ่มที่จะกลายมาเป็นละออง ที่จะแตกกระจายไปยังที่อื่นแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยววรุตาจะเก็บก้านสีแดงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะได้ไปชิมกัน ความแตกต่างระหว่างก้านสีแดงกับก้านสีเขียวต่างกันแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูก้านดูกอเขานะคะ นี่ละค่ะ พันธุ์สีแดงค่ะ เดี๋ยววรุตาจะขุดต้นนี้ เดี๋ยวเราเอาไปชิมรากด้วยกันนะคะ ว่ารากเขาจะมีรสชาติแบบไหน สงสัยเขายังเล็กอยู่ต้นนี้นะคะ เลยยังไม่มีราก เดี๋ยววรุตาจะมาลองขุดต้นนี้ดูนะคะ จะมีรากให้เราได้เห็นไหม ไม่ได้รากค่ะ ได้มานิดเดียว เดี๋ยวจะเอาไปล้าง เดี๋ยวไปชิมด้วยกันนะคะ เราสามารถทานได้ตั้งแต่รากยันดอกกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราเก็บดอกของเขาสักดอกหนึ่งไปชิมกันด้วยนะคะ โอเค ไปชิมกันเลยค่ะ
มาค่ะ วรุตาได้ ดอกฟันสิงโต ใบฟันสิงโต พร้อมกับรากเขาเล็กๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยนะคะ อันดับแรกวรุตาก็จะเริ่มจากรากก่อนแล้วกันค่ะ ว่ารากเขาเป็นอย่างไรบ้าง ที่ตัดรากออกมาจะเห็นว่าเขามียางด้วยนะคะ ให้ระวังนิดนึงนะคะ แสดงว่าสดใหม่มากเลยค่ะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาชิมรากกันก่อนนะคะ โอ้ย ยางเขาจะเหนียวมือมากเลยค่ะ รากของเขานะคะ สรรพคุณก็คือการช่วยให้เลือดลมของเราไหลเวียนดี แล้วก็ทำความสะอาดเส้นเลือดด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะรากนะคะ ทั้งสรรพคุณของต้นเลย ขมค่ะ ขมเหมือนกับขมเหมือนใบขี้เหล็ก ขมค่ะ ขม นี้ตัวรากเขานะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดี มีช่องอยู่ช่องหนึ่งที่น้องเขาอยู่อเมริกา ชื่อน้องธัญญา ชื่อช่องอะไรวรุตาไม่แน่ใจนะคะ เธอได้ไปสัมภาษณ์คนจีนที่กำลังขุดรากของฟันสิงโตนี่แหละค่ะ เข้าไปถามเลยว่าทำไมเธอถึงขุดจะเอารากของฟันสิงโตไปทำอะไร เขาบอกว่าเขาจะเอาไปเก็บไว้ทำเป็นชาไว้ดื่มตอนหน้าหนาว เพราะว่าเขาเป็นอัมพฤกษ์แล้วอาการของเขาดีขึ้นได้จากรากของฟันสิงโตนี่เอง สุดยอดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเป็นใบค่ะ ใบ เดี๋ยวรุตาจะชิมสีเขียวก่อนนะคะ กรอบค่ะ ขมน้อยกว่าราก รสชาติกลมกล่อม อร่อยมาก ใบอร่อยมาก อร่อย บอกคำเดียวว่าอร่อยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะมาชิม ฟันสิงโตที่เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ เห็นนะคะ ตัวสีแดงนี้นะคะจะมีความต่างจากสีเขียวนิดนึงเนื่องด้วยว่าความขมของเขาจะเข้มข้นมากกว่าสีเขียวค่ะ รากก็ผ่านไปแล้ว ใบก็ผ่านไปแล้ว ก็ถึงคราวนี้ค่ะ มาดูดอกนะคะ วรุตาขอชิมก้านเขาก่อนนะคะ ก้านของเขาหวานมากๆเลยค่ะ ทั้งหวาน ทั้งกรอบ โอ้โห สุดยอดมาก โอ้โห หวานแบบ หวานติดใจ เดี๋ยวมาดู กลีบดอกของเขานะคะ เพื่อนๆ หวาน มากๆเลยค่ะ หวานสุดๆ ตั้งแต่ก้าน จนถึงดอกนะคะ หวานมาก ยอดมากๆเลยค่ะตัวนี้ แล้วก็ใบของเขาแหมวรุตาลืม ใบของเขา ก็สามารถเอามาทำเป็นสลัดนะคะ เอามาทำเป็นแกงขี้เหล็กที่คนไทยในต่างแดนรู้จักกันอย่างแพร่หลายใช้แทนใบขี้เหล็กได้ค่ะ ใบฟันสิงโตนี้นะคะ แล้วก็ดอกก็เป็นที่รู้จักในคนไทยต่างแดนเช่นเดียวกันค่ะ เอาไปทำน้ำผึ้งหรือจะเอาไปทำชาตากให้แห้งแล้วเก็บไว้ทำชานะคะ หรือจะเอาไว้เป็นประดับในจานให้จานอาหารของเรามีสีสันน่าทานมากขึ้นค่ะ เมื่อทานไปแล้ววรุตาอยากจะบอกทุกๆคนว่า สุขภาพดีย่อมมีมาแน่นอนค่ะ เพราะเขาช่วยลดในเรื่องของเบาหวาน เมื่อเบาหวานไม่มาความดันก็ไม่เกิด หัวใจก็ไม่ต้องเอ่ยถึงนะคะ ตัวนี้อย่าลืมนะคะ แล้วเขาช่วยทำความสะอาดเส้นเลือดให้กับเราด้วยและแน่นอนค่ะ ตับไตของเราก็จะได้สะอาดด้วยสุดยอดมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆใครอยากที่มีความรู้เพิ่มเติมจากที่วรุตาพูดไปแล้วนะคะ search หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้วรุตาต้องขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย